เตรียมชุดสาม leg curl square ดีครับไป chassé ดีครับ V double touch ดีครับ double knee ดีครับ leg curl square ถ้าใครไม่ได้ทำแบบนี้ โอเคนะ ไป box step hopper ดีครับ double ไป ดีครับ leg curl square ไป ดีครับ chassé เลือกเอาสักอย่างครับไป box step turn hopper ดีครับเปิด box leg curl ไป chassé box step turn ยกขาขวา ดีครับ double ชุดแรกเดินขึ้น V move step knee ดีครับ sway ซ้าย baby ครับ ขาซ้ายเดินขึ้นไป ยกเข่าลงไป V ซ้าย move ก้าวซ้ายยกขวา step sway ขวา baby ชุดสอง grapevine baby ทิศทาง L back เตะซ้ายบิดหากระจกก่อน lock back ดีครับ cross behind ดีครับ grapevine baby ขวาถอยซ้ายเตะขาขวา บิดหาถนน lock back cross behind เตรียม leg curl square เลือกเอา เลือกเอา เลือกหรือยัง chassé เลือกหรือยัง box step ยกขาซ้าย double ไป ดีครับ leg curl square ดีครับ chassé ดีครับ box step turn ยกขาขวา ดีครับเปิด ขาบล็อกเดินชุดแรกไป V ขาขวา ก้าวขวา step knee ซ้าย sway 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 baby ดีครับ grapevine ชุดสองเตะขาขวาบิดหาถนน lock back cross behind ชุดสาม leg curl square ดีครับ chassé box step turn ยกขาซ้ายดีครับ double knee เดินขึ้นชุดแรกไป ดีครับ V ซ้ายสอง ก้าวซ้ายยกขวา sway baby ขาขวาเตรียมชุดสอง grapevine grapevine baby ไปถอยมาเตะขาซ้ายบิดหากระจกทำ lock back ดีครับ march cross behind ดีครับ leg curl square ไป chassé ไป ขาซ้าย box step turn ยกขาขวา ห้าหกเจ็ดแปดเบิ้ล ดีครับเดินไปยก ดีครับไป Step knee sway ดีครับขออนุญาต turn ไปดีครับชุดสอง grapevine baby turn ดีครับเตะ reverse lock back ไปดีครับ cross behind ไป leg curl ชุดสาม square ดีครับ chassé ไปดีครับ box quarter ดีครับ double เดินขึ้นไหมเดินยกเข่า V ซ้าย move ก้าวซ้ายยกขวา sway ขวา baby ครับ turn และชุดสอง grapevine L ไปดีครับเตะสอง reverse กลับมา lock back cross behind ไป leg curl L ไปดีครับ chassé สองไปดีครับบล็อกไปโดดดีครับ double ขวาเดินขึ้นไปยกเข่า V ขวาไปด้านหลังสบายดีไหม step sway baby หมุนหัว grapevine baby ถอยลงเตะขวา reverse กลับมา lock back cross behind ดีครับ leg curl L ไปดีครับ chassé box step turn quarter ดีครับ double knee ไปเดินขึ้นชุดสองไปดีครับ V ไปซ้าย step ขวา sway baby ครับเตรียม grapevine baby ถอยเตะไป reverse lock back ซ้ายไป cross behind.